ลูกกินไข่ไหมเนี่ย
หรือว่าใช่ ถ่ายคลิปทำไมเหรอ
อร่อยไหม
อร่อย
กินไม่หมด
สามร้อยเลยเหรอสองร้อยก็ได้มั้ง
ฉ่ำแล้ว อร่อยไหม
อร่อย
ไม่กินแตงกวาดองอ่ะ
มันเป็นแตงกวาดองเหรอ
ยีนลำบากกับการกินมากเลยอ่ะ อันนี้กินเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยยังไม่บก
โออิชิเดสกา
ไฮ
อร่อยจริง อร่อยมาก โออิชิเดสกา